แน่นอนครับ นี่คือสคริปต์รีวิววิดีโอของ 2025 Suzuki Jimny Jeep 4x4 ภาษาไทยตามรูปแบบที่คุณต้องการ เริ่มต้นด้วยประโยคต้อนรับและรวมทุกหัวข้อในแต่ละย่อหน้า โดยไม่มีหัวข้อย่อยแปลงเป็นภาษาไทยยาวประมาณ 800 คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถออฟโรดคันเล็กแต่ทรงพลังที่หลายคนรอคอย กับรีวิวเต็มๆของ 2025 Suzuki Jimny Jeep 4x4 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาอย่างลงตัวทั้งด้านรูปลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีพร้อมจะบุกป่าฝ่าดงในสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร เริ่มจากภายนอกของ Suzuki Jimny 2025 ต้องบอกเลยว่ายังคงเอกลักษณ์ของความเป็นจี๊ปสไตล์คลาสสิกเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน ด้วยดีไซน์ทรงเหลี่ยมขนาดกระทัดรัด ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดที่ให้อารมณ์เรโทรผสมผสานกับความทันสมัย กระจังหน้าทรงตั้งแบบแนวตั้งที่ดูเรียบง่ายแต่น่าค้นหา ฝากระโปรงหน้ายกสูงเสริมความบึกบึน กันชนหน้าสีดำแบบออฟโรดแท้ๆล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วพร้อมยางออลเทอเรนที่เหมาะกับการลุยทุกสภาพเส้นทาง และที่สำคัญยังมีสีตัวถังใหม่ๆ ให้เลือกมากมาย เช่นสีเขียว Army Green สีเหลือง Kinetic Yellow และสีเทา Bluish Black Pearl ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นเมื่อขับขี่อยู่บนท้องถนนหรือในเส้นทางธรรมชาติ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง Suzuki Jimny 2025 ออกแบบภายในให้มีความทนทานพร้อมลุย เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุที่ทำความสะอาดง่าย หน้าจอสัมผัสกลางขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต แผงหน้าปัดแบบอนาล็อกร่วมกับจอดิจิทัลที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจน เบาะหลังสามารถพับได้แบบแยกส่วนเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ช่องเก็บของหลายตำแหน่งกระจายอยู่ทั่วห้องโดยสาร เพิ่มความสะดวกในการเดินทางใกล้หรือเดินทางร่วมกับครอบครัว ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Suzuki Jimny 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 105 แรงม้าแรงบิด 134 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด แล้วแต่รุ่นที่เลือกจุดเด่นคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD ที่มาพร้อมกับระบบ Low Range Gear ทำให้สามารถลุยทางลาดชันทางดินหรือโคลนได้อย่างมั่นใจโครงสร้างตัวถังแบบ Ladder Frame ให้ความแข็งแกร่งมากขึ้นในทุกเส้นทาง บวกกับช่วงล่างแบบคานแข็ง Rigid AXL ที่ช่วยให้ตัวรถมีการยึดเกาะถนนดีเยี่ยมแม้ในทางขรุขระ ในเรื่องของความปลอดภัย Suzuki Jimny 2025 ก็ไม่ธรรมดามาพร้อมระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Hold Control ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน Hill Descent Control ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP และยังมีโครงสร้างตัวถัง TECT ที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุ เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารตลอดการเดินทาง สิ่งที่ทำให้ Suzuki Jimny 2025 แตกต่างและโดดเด่นกว่า Jeep รุ่นอื่น ๆ ในคลาสเดียวกันคือขนาดตัวที่เล็กกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ความสามารถในการลุยทางออฟโรดที่เกินตัว ดีไซน์สไตล์เรโทรที่ดูไม่เบื่อง่าย และที่สำคัญคือความคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับผู้ที่ต้องการรถลุยในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่รักการผจญภัยเดินทางท่องเที่ยว หรือแม้แต่ใช้ในชีวิตประจำวันก็ทำได้ไม่แพ้กัน แถมยังมีชุดแต่งออปชั่นเสริมจากศูนย์ให้เลือกอีกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกันชนเหล็ก แร็คหลังคาหรือไฟสปอตไลท์สไตล์ออฟโรด สำหรับราคาของ Suzuki Jimny 2025 ในประเทศไทยจะมีให้เลือกทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ โดยราคาประมาณการอยู่ที่ 1,690,000 บาทสำหรับรุ่น 3 ประตู และอาจสูงกว่านี้สำหรับรุ่น 5 ประตูที่คาดว่าจะเปิดตัวปลายปีนี้ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับฟังก์ชันและความสามารถในการลุยที่มอบให้ สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถจี๊ปสไตล์ออฟโรดแท้ๆ ที่มีทั้งความแข็งแกร่งรูปลักษณ์เป็นเอกลักษณ์และพร้อมลุยในทุกเส้นทาง Suzuki Jimny 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขับขี่สนุกดูแลรักษาง่ายและเป็นรถที่สร้างรอยยิ้มให้กับทุกการเดินทาง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ ตัดต่อให้สั้นหรือใช้ใน TikTok YouTube Short